โอเคครับผมท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ เขื่อนนฤบดินทรจินดานะครับ วันนี้ ผมถ่ายทำวันนี้ก่อนนะครับ และอีกสองอาทิตย์ผมค่อยจะลงคลิปนะครับ เนื่องจากว่า ตัดต่อนานนะครับ เดี๋ยว ก็ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงละเจ็ดโมงเช้าแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะพายเรือเข้าไปข้างในนะครับ
ไม่นะมันกรอบ
หมายนี้ ต้องพายเรือนะครับ ก็มาถึงเมื่อคืนแล้วครับ มาถึงเมื่อคืนแล้วครับ ก็ เข้าหมายไม่ได้นะครับ ต้องเข้าตอนเช้านะครับ เนื่องจากว่าประตูที่จะเข้าปิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ หมายเป็นยังไง มีตัวไหม ทริปนี้สองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็ ถ้ามีตัว ก็ เดี๋ยว
แตกลายมือน้ำไม่อาบนี่
ส่งงานให้ท่านผู้ชมดูตอนท้ายคลิปนะครับ
ได้ไหม
ฝากกดไลค์กดติดตามกด
อาบอาบไม่เป็น
subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็
เข้าในหนองอะนะ
หมายค่อนข้างสวยนะครับ
จะนอนค้างในนี้เหรอ
โอเคครับผม
หนาวไหม
เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับผม
ไม่รู้เป็นเรื่อง
โอเคนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาถึงหมายแล้วนะครับ หมายนี้เขาเรียกว่า หมายข้างฐานนะครับของหมายไต่ต๋องนะครับ ก็ พายเรือชั่วโมงกว่านะครับ จากท่า จอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ หน้าเขื่อนนะครับก็พายเข้ามา ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ ก็เพิ่งตีเบ็ดลงไปนะครับ ตีลงไปแล้วครับผม ยัง ตอนนี้เพิ่งตีเสร็จก็ มาทักทายสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผม มาด้วยกันสองคนนะครับ มาด้วยกันสองคน มีผมแล้วก็ทีมงานอีกหนึ่งคนนะครับ ก็ เขื่อนนฤบดินทร์นะครับหรือว่าห้วยสมงใกล้บ้านนี้แหละครับวันนี้มามาไม่ไกลครับ ก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดู บรรยากาศหมายกันเลยนะครับ เอ๊นะครับผม นี่เราเบ็ดเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ของที่เรามานะครับ หมายก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นะหมายสวยมากครับผม น้ำเนื่องจากน้ำขึ้นมาเยอะนะครับ จะเป็นป่ารกซะส่วนใหญ่ แต่ตรงที่เราตีก็โล่งอยู่ครับ แล้วครับตีไม่ไกลนะครับตีหยอดๆนี่ตรงนี้คือทุ่นอ่อยนะครับตรงทุ่นสองลูกนะครับ วันนี้เราเอาเบ็ดมาด้วยกันทั้งหมด กี่คันเนี่ย สามหกเก้า สิบสองสิบสี่คันนะครับ ปลาไม่กินไม่เป็นไร มาอ่อยเหยื่อไว้ก่อนเดี๋ยวทริปหน้าเราก็มาซ้ำใหม่ นี่นะครับสำหรับหมาย โอเคครับเดี๋ยวชมตัวแรกกันเลยนะครับ เป็นไงครับ มาแล้วนะครับ ครับเส เสประคองมาครับปลาอะไรครับผม
มาครับ
โอ้โหตัวแรกมาแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่นี่นี่ โอเคสายไม่ใหญ่ครับผม กวนดี โอเคนะครับผม เราตกกันระยะเวลาตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นนะครับ เราได้ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว นี่นะครับเป็นปลาตะเพียน ไซเบอร์เลยครับ ไซก็ ดันโลครับ หรือเป็นโลน่าจะตัวโลนึงครับตะเพียนตัวนี้ มาแล้วครับนะครับผม ดูดูดูมือผม นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่กว่ามือครับ โอเค เดี๋ยวชมตัวต่อไปครับผม โอเคนะครับผม สำหรับวันแรกจบไปแล้วนะครับ นี้เย็นละ ก็ ผลงานที่ได้ มีตะเพียนสองตัวแล้วก็ หมอตะกับสองตัวนะครับวันแรกวันแรกปลายังไม่กินเหยื่อนะครับปลายังไม่ลงกินนะครับ เนื่องจากเพิ่งตีเหยื่อกองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วครับผม หลังจากที่เรารอทั้งวัน คือ อย่างว่าแล้วครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงลมแรงหนาว อากาศค่อนข้างเย็นปลาก็น้อยตัวครับบางตัว ก็ยังดียังได้ปลาตะเพียนไซส์ไซส์โลนะครับตะเพียนไซส์โล ชั่งดูแล้วครับเมื่อกี้ ไซส์โลได้ไซส์โลสองตัว นะครับ ก็ เราก็มาลุ้นอีกทีพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ ถือว่ายัง ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็ติดตามชมกันต่อยาวๆครับผมพรุ่งนี้มีเวลาอีกถึงบ่ายสามนะครับ เราก็จะกลับกันแล้ว นี้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามา เทสหมายมาลองหมายใหม่ๆนะครับพาท่านผู้ชมมา ปลากินไม่กินมัน บังคับปลาให้มากินเบ็ดไม่ได้นะครับ เพราะเรามาเรา มาไม่ใช่ว่าเราจะหวังปลาอย่างเดียวเราเน้นพักผ่อนนะครับ บรรยากาศก็ เป็นป่าทั้งนั้นนะครับ ท่านผู้ชม เพราะว่า น้ำขึ้นเยอะละน้ำเฉาะมาอยู่ใต้ป่าหมดละ ตีเบ็ดก็ลำบากหน่อยนึง นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานตีเบ็ด อันนี้ตีแช่ไว้กลางคืนเลยนะครับกินก็กิน ไม่กินก็ คนเรากินครับ ปลาไม่กินเดี๋ยวเรากินเอง ตีค่อนข้างลำบากครับ ที่อยู่มีน้อย หลักครับตีไม่ไกลครับปลากินไม่ไกล แต่กินก็ไซส์นะครับกินไซส์ตะเพียนก็ไซส์โลแหละครับ แต่ ไม่ใช่ปลาเป้าหมายครับ โอเคนะครับ ติดตามชมผลงานของวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ โอเคนะครับผมบายเชฟดุยช่วงเย็นนะครับ วันนี้เรามาผัดเผ็ด ไก่บ้านนะครับ นะครับ ตกปลา ผัดไก่บ้านครับ ซื้อไก่บ้านมาผัด ครับ ใบกะเพราเลย ก็ใส่หน่อยนึง ก็ใส่กระชาย นะใส่โหด ใส่แบบ นี่ได้ ดูไอ้ ครับ แนวนอนแนวนอนห้ามแนวตั้ง แนวนอนอย่างเดียว ผัดเผ็ดไก่บ้าน สไตล์เชฟดุยครับ นี่นะครับ เต็มกระทะครับผม เต็มเต็ม จัดไก่ให้มาตัวหนึ่ง อย่างใหญ่ครับ ไก่ตัวผู้ด้วย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับ ครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมไปเลย คนต่อ ครับ ผัดเผ็ดไก่บ้าน จะมาผัดที่ป่า ครับ ครับผัดไปด้วยกินน้ำชาไปด้วยครับ นี่นะครับ น้ำชา ก็ ถือว่าพักผ่อนนะครับ ปลาก็วันแรกก็ สองตัวครับตะเพียน เพียนไซโลสองตัว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันที่สองนะครับวัน วันแรก ก็ อากาศไม่ค่อยดีนะครับ เราเน้นบรรยากาศมากกว่าเน้นทำกับคงกับข้าวกินมากกว่า ครับผม กินน้ำชาหน่อยครับ
โอ้อยู่ในจะทำตัวเกือบสองโล ว่าอะไร สองโลเลยเหรอ ไปเลย
มาแล้วครับท่านผู้ชมตัวแรกของวันนี้ กาดำครับผมไซส์มินิ โอ้สุดยอดครับกินตอนไหนไม่รู้ครับตื่นเช้ามา โอเคครับผมอรุณสวัสดิ์ เช้าวันที่สองนะครับ วันนี้ มีวี่แววว่าเราจะได้ปลาเยอะแล้ว หลังจากที่ เมื่อวาน ผมเหยื่อไปเยอะครับปลายังไม่เข้าเมื่อวานเพิ่งเข้าวันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวชมตัวต่อไปเลย ไหนเราตังเล็ก
นั่นแหละคันนั้นแหละ
นี่นะ
นั่นแหละ
ได้ไหม
ใช่ใช่
ไหนอะ ปลาอะไรอะ ปลา ปากกา ปากกามาแล้ว ปากกาปากกา ไอ โอเคครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับตัวที่สอง โอ้ย ปากกาดำนะครับ โอเคครับผม ลองออกปุ๊บปั๊บ สนุกแล้วเรา ลอกออกเลยอ่ะ
ได้มาแล้ว โอ้ย ตะเพียนไซส์สองโล นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วอ๋อ สุด เอ๊ะบักนี้ มืดมืด โอเคไหมครับท่านผู้ชม มาแล้ว ไซส์ใหญ่ครับ โอเคครับผม
เอาครับไม้สุดท้ายจะกลับ
อีมาแล้วโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมาสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ไม้สุดท้าย
โอ้ มาแล้วครับ ล้มล้มหยุดมาเลยอะ
มาเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดวางนะอย่าเพิ่งกดหยุดนะ
ครับ
มาเลยครับ หมายสุดท้ายก่อนกลับบ้าน ท่านผู้ชม
สำเร็จ
สำเร็จ เดี๋ยวเชถอยไปอีก อ่าโอเคต่อ นี่นะครับ โอ้นาที นี่นะครับ สำเร็จ สำเร็จแล้ว
โอ้ยเล่นมือถือ
โอ้แรงดี ใส่ดีแล้วครับปากกา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชัดไป
ชัดครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมมาแล้วครับไซส์สอง
อืม
ยังไม่ยังไม่จัด
โอเคครับผม จบแล้วครับทริปสองวันหนึ่งคืน เขื่อนนฤบดินทรจินดานะครับ วันนี้เรามาบุกรังยี่สก แต่ น้ำค่อนข้างเต็มนะครับ ปลาก็เลย ได้แต่ปลาไม่ใช่ปลาเป้าหมายครับแต่ก็พอได้ส่งงานครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูปลากันเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่นะครับผลผลงานทั้งหมด นี่นะครับ นี่นะครับ มาทางนี้ มาทางนี้เลย นี่นี่บางนี้บางนี้เพื่อนช่างมันเดี๋ยวเรา นี่นะครับ ก็ผลงานพอพอได้นะครับปลาตะเพียนนี่ไซส์สองโลนะครับ ตัวใหญ่คือไซส์สองโลนะครับ ปลากายได้ปลากาตัวหนึ่งไซส์สองโลที่เหลือ นี่นะครับ นี่คือผลงานทั้งหมดของเราสองวันหนึ่งคืน พอได้ครับ ตะเพียนใหญ่ปลากา
ใหญ่กว่าปากกา
ก็
เทียนเทียนใหญ่กว่าปากกา
นั่นแหละครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับ สับตะไคร้ให้ผม นี่นะครับสภาพหมาย ก็ต้องขอบคุณไตนะครับ ไตต๋องนะครับนี่ครับชมหน้าไต โอเคครับผมติดต่อไตได้เลยครับ ปลาเข้านะครับปลาเข้า แต่ยี่สกยังนะครับ รอบนี้ผมใช้เบ็ดเบอร์สิบสาม สิบสี่นะครับ เบ็ดเบอร์ใหญ่เลย ก็ปลาเล็กมันกวนเยอะก็พอได้อยู่ แต่ก็ยังไม่ใช่ปลาเป้าหมายโอเคครับผมติดตามผม คลิปต่อๆไปได้เลยครับ ขอบคุณครับผม โอเคนะครับผม ตัวนี้มัน
กาน้อยครับ ปล่อย
โตเกินครับผม สงสัยคง กินไม่หมด ไปแล้วครับผมหนึ่งตัว เอา ตัวเล็ก ปล่อยให้มันโตก่อน อันนี้ปลากาผสมพันธุ์กับปลายี่สก พ่อแม่ผสมพันธุ์กัน กลายเป็นปลากาแต่ว่า เกล็ดคือยี่สกครับตัวนี้
หน้าก็หน้ายี่สกเลย
ผสมพันธุ์เออหน้าเป็นหน้าหน้ายี่สกนะครับนี่
หน้าหน้ายี่สก หน้ายี่สก
หน้ายี่สกแต่ตัวเป็นปลากานะครับ นี่
จริงๆเลย
เออ เออ
หน้าหน้ามันเป็นหน้าปลายี่สกนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ ด่าด้วย
อ้าวครับ
อ่า นี่นะครับ ปลาแม่ ไป เดี๋ยวปลากระมังนะ